สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช๊อปมะขามเฒ่านะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 356 นะครับ EP 356 วันนี้ก็มีของสวยๆนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันพอสมควรเลยนะครับ ก็พอดีไปงานประกวดนะครับ ไปงานประกวดพระเครื่องและเครื่องรางมานะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ไปมา 2 วันนะครับ ก็ประสบความสำเร็จมาหลายรายการเลยนะครับ ประสบความสำเร็จมาหลายรายการเลย ก็พี่ๆ FC ท่านไหนนะครับ ชอบหรือสนใจพระเครื่องและเครื่องราง ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว 3 ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 0637973771 เบอร์โทรสามารถแอดบ้านเขียวได้ แล้วก็มีรูปภาพ QR code นะครับ สามารถแอดบ้านเขียวได้นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับ และเครื่องรางใหม่ๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีมีด2เล่มนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมไซส์ใหญ่นะ ใบ 9 นิ้ว ฝักลมด้าม 15 นิ้วนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินนะครับ ด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินยุคต้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมีดหลวงพ่อกวยนะครับ มีดหลวงพ่อกวยเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้แหมสแตนเลสนะครับเขาเรียกแหมสแตนเลสหรือเหล็กขาวนะครับ แหมสแตนเลสหรือเหล็กขาว เป็นด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้น หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ มีด 11 นิ้วใบ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องก็จะมีหลวงพ่อสุข หลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพรหมนะวันนี้ แล้วก็มีสมเด็จแม่ชีบุญเรือนนะครับ มีเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ มีเหรียญพระเจ้าตากสิน มีขุนแผนพุทธิมนะครับ ขุนแผนพุทธิม เหรียญเจ้าสัว เนื้อเงินปูบุญนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวเสือพ่อปานนะครับ มีเขี้ยวเสือพ่อปาน มีสิงห์พ่อเดิมนะครับ มีประคำมือเนี่ยต้องตีหลวงปู่ศุข เพราะว่าได้พื้นที่ชัยนาทนะครับ เขาเรียกกำไลข้อมือนะครับ ไม่ใช่ประคำมือกำไลข้อมือหลวงปู่ศุขนะครับได้พื้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็มีกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับ กุมารทองหลวงพ่อกวย ก็ผมบอกเลยว่าวันนี้ของสวยๆนะ แบ่งปันราคาจับต้องได้กันอีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ได้ลงหลายวันนะครับ มีพี่ๆ FC หลายท่านนะ ทั้งโทรทั้งทักมาสอบถามถามหานะครับ บอกว่าไปไหนหลายวันเลย พอดีไปงานประกวดนะครับไปงานประกวดพระเครื่องและเครื่องรางมานะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนออกหาของด้วยนะครับ หาของด้วยแล้วก็แวะไปงานประกวดด้วยนะครับ ก็ประสบความสำเร็จมาหลายรายการอยู่นะครับ ประสบความสำเร็จมาหลายรายการเลย แล้วก็ได้ของมาเยอะเลยนะครับ ผมได้ของมาเยอะเลย ก็เป็นพระเครื่องเกือบพันองค์เกือบประมาณ500 องค์ได้นะแต่ยังไม่ได้คัดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจะหาว่ามีไม่จริงนะครับ นี่ มีเยอะมากนะครับพระเครื่องและเครื่องรางนะผมได้มาเยอะมาก นะครับอันนี้หนึ่งถาด แล้วก็มีอีกหนึ่งถาดนะครับ ที่ได้มานะก็นี่อันนี้อีกถาดหนึ่งนะนี่ พระเครื่องและเครื่องรางเยอะมากเหมามานะครับเหมามาได้นะผมบอกเลยว่า2ถาดจัด น่าจะประมาณ1,000 องค์เกือบ1,000 องค์ นะเหมามานะครับ ก็ได้ทั้งสวยๆ อันไหนที่ดูดีผมก็จะคัดมาแบ่งปันให้พี่ FC นะครับส่วนนี้เป็นบ่วงนาคราชนะ ไม่ได้เอามาวางเลยเดี๋ยวเอาวางสักหน่อยแล้วกัน บ่วงนาคราชนะครับเอาแบ่งปันให้พี่ FC นะ ก็เหมือนเดิมนะครับกฎกติกาของช่องให้พี่ FC ทุกๆท่านนะครับ ศึกษาก่อนเก็บสะสมก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษานะครับ มาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษาถามว่า ดูไม่เป็นสามารถขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้ไหมขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะครับ เอาส่งให้คนที่เป็นดูให้ได้นะครับยินดีให้บริการ PFC ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับช่องผมยังไม่มีปลายทางนะครับโอนก่อนส่งนะครับโอนก่อนส่ง ก็ต้องขออภัยพี่ FC หลายๆท่านไว้ด้วยนะครับ ขออภัยพี่ FC หลายๆท่านไว้ด้วยนะครับก็ ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่อยากบูชาพระเครื่องและเครื่องรางแต่ไม่กล้าต่อนะครับผมบอกเลยว่า ราคาต่อรองได้นะครับราคาต่อรองได้จับต้องได้นะครับสามารถทักมานะครับ ไม่กล้าต่อไม่ได้นะครับผมบอกเลยราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ FC ทุกท่านนะครับ ก็ลองทักกันเข้ามาคนนี้ ผมมีภาพถ่ายมา1 บาทนะแต่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงแต่ก็ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับผมบอกเลยว่าไม่สูงมากจนเกินไป นะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ วัดโคสิตารามนะครับเป็นภาพถ่ายยุคต้นปี 2509 นะครับ ภาพถ่ายยุคต้นนะปี 2509 นะครับสวยกริบนะสภาพนี้สมบูรณ์มาก นะสภาพนี้สมบูรณ์มากผมบอกเลยแต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับพี่ FC แบ่งปันให้จริงๆนะครับลองทักมานะลองทักมา ก็ไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกันมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก่อน เอาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามงาฝักไม้แหมแปะตั้งลายเงินยุคต้นก่อนนะครับมีดยาว15 นิ้วนะ มีดยาว15 นิ้วรายการแรก มีดยาว15 นิ้วใบ9 นิ้วนะครับ ด้ามงานะด้ามงาใหญ่นะผมบอกเลย ว่าด้ามงายังใหญ่นะครับนี่ ด้ามใหญ่มาก แหมแปะตั้งลายเงินด้ามงาฝักไม้นะครับนี่ ตอกลายน่องสิงนะครับ ยุคต้นนะ PPFC ลายยุคต้นนะครับนี่ มีดใบ9นิ้วนะครับ มีดใบ9นิ้วสวยๆเลยนะ สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ PPFC สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์นะเดี๋ยวจะเอาส่องให้ดูแล้วกันว่าเก่าไม่เก่า อายุมีดได้ไม่ได้นะครับนี่ บอกเลยว่าอายุมีด ได้ 100% นะครับมีดเล่มนี้ดูง่ายนะ ราคาจับต้องได้ด้วยมีด9นิ้วไซส์ใหญ่นะ มีด9นิ้วไซส์ใหญ่นะครับนะ หมื่นกลางๆผมแบ่งให้ละกันวันเนี้ยเอาแบ่งปันเลยหมื่นกลางๆนะ ส่วนเล่มนี้ นะครับเป็นมีดหลวงพ่อกล้วยนะครับมีดหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามยุคต้นเหมือนกันด้ามไม้ฝักไม้นะครับแหมเป็นเหล็กขาวนะครับ นี่หรือแหมสแตนเลสก็ได้นะบางคนจะมองเป็นสแตนเลสก็ได้นะ ถามว่าเป็นเหล็กขาวก็ได้นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยยุคต้นนะครับมีดยาว11นิ้วใบ6นิ้วนะครับ ตอกลายน่องสิงตอกลายไอ้นี่หน้าเกี้ยวขออภัยด้วยหน้าเกี้ยวนะครับอักขระ2แถวนะ มีดดูง่ายนะครับนี่ผมบอกเลย ตอกลายหน้าเกี้ยว6นิ้วนะครับ มีดตอกลายหน้าเกี้ยว6นิ้วสวยๆเลยนะพี่ FC ชอบทักมา สอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะครับพันปลายๆผมแบ่งให้แล้วกันไหวเท่าไหร่ต่อรองกันเข้ามาได้นะครับ แบ่งได้ผมแบ่งให้คุยง่ายอยู่แล้วนะครับคุยง่ายอยู่แล้วส่วนนี้เป็นบ่วงนาคราชนะครับนี่ บ่วงนาคราชสายเหนือแล้วกันต้องบอกว่าสายเหนือนะ นี่ ดูง่ายนะตัวจริงเสียงจริงนะเฉพาะกรอบนี่เรียนมาหลายสิบปีแล้วกัน นะครับ เฉพาะกรอบเนี่ยหลายสิบปีผมบอกเลยแล้วอันเนี้ย เป็นบ่วงนาคราช สายทั้งเหนือนะเครื่องรางเขาเรียกเครื่องรางสายทั้งเหนือ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับก็ ทักมานะครับทักมาสอบถามได้ไม่แพงนะครับผมแบ่งปันให้ ยังใหญ่เลย มี3ห่วงก็คือจริงๆต้องคล้องแบบนี้แล้วก็พระอยู่ข้างล่าง <coughs> นะครับ พระอยู่ข้างล่างเฉพาะกรอบในเรียนมาเป็น10ปีมีแน่นอนนะครับ เฉพาะกรอบนะ10ปีต้องมีเนี่ยดูความเก่าแล้วกัน กรอบ10กว่าปีต้องมีนะพี่ FC ท่านไหนอยากบูชาทักมาได้นะครับแบ่งปันให้ นะส่วนนี้เป็นตัดชิดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ ตัดชิดไม่ตัดขอบนะ นี่ตัดชิดไม่ตัดปีกแล้วกัน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะ สวยๆเลยองค์เนี้ยพี่ FC ท่านไหนชอบนะครับทักมาได้นะ ทักมาได้ส่วนอันนี้เป็นปิดตาพ่อแก้วกระเช้าเงินสองหน้านะครับ ปิดตาพ่อแก้วกระเช้าเงินสองหน้าจุ่มรักปิดทองนะครับสวยๆเลยนะ นี่ สวยๆเลยนะพี่ FC ชอบทักมาสอบถามได้นะครับนี่ สวยๆกระเช้าเงินไม่แพงหลักพันผมแบ่งให้นะครับส่วนอันนี้เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นพระเนื้อดินนะ มีกิ่งด้วย ได้ยินไหมครับมีกิ่งด้วย เป็นพระเนื้อเงินเป็นพระเนื้อดินรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนิยมนะ สามชายนะครับนี่สวยๆเลย สวยๆเลยพระเนื้อดินนะครับพี่ FC ก็เพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็นแต่ดูง่ายอยู่นะครับผมว่าสวยนะครับ ส่วนเนี้ยเป็นแหวกม่านมารวิชัย แหวกม่านมารวิชัยอกเล็กหน้าเล็กนะครับข้างเม็ด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะออกปี 2513 ถึง 2515 นะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผง หลวงพ่อกวยปลุกเสกทันตัวนะครับนี่ ทันตัวราคาจับต้องได้นะผมมีมาวันนี้หลวงพ่อกวยรู้สึกว่าจะมีมาหลายรายการเลยนะ ส่วนอันนี้เป็นแหวกม่านมารวิชัยอกใหญ่หน้าใหญ่ข้างเรียบนะครับ นี่ แหวกม่านมารวิชัยอกใหญ่หน้าใหญ่ข้างเรียบนะครับได้มาพร้อมรูปนะ องค์นี้สวยวิทย์เลย นี่ นะครับสวยวิบวับ เป็นพระเนื้อดินผสมผงยุคต้นเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนรูป ผมได้มานะ ฟุกเลยแล้วกันรูปแบบเนี้ย รูปภาพหลวงพ่อกวยหน้าหนุ่ม นะครับนี่ เก่ามาแล้วกัน ผมบอกเลยว่าภาพตัวจริงเสียงจริงแน่นอน นะครับ ภาพตัวจริงเสียงจริงผมเป็นคนเอามาใส่ถุงซีลเองนะ ภาพตัวจริงเสียงจริงที่แรกอยู่ในกระจก นะครับเจ้าของเขาบอกว่ากระจกเขาหลุด เขาก็เก็บ ไว้ยาวเลย นี่2 พฤศจิกา 2509 นะครับ สวยจริง ภาพตัวจริงเสียงจริงนะพี่ FC ก็ แบ่งปันให้นะไม่แพงมากนะครับแบ่งปันให้เอาไปเลี่ยมทองคล้องคอนะ โคตรสวยภาพบานเนี่ยสมบูรณ์นะครับ ส่วนอันนี้เป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับเป็นไม้แกะนะนี่ สวยกิ๊บเลย สมบูรณ์เลยนะพี่ FC ท่านไหนชอบนะครับทักมาได้นะ นี่ กำไลข้อมือนะครับ กำไลข้อมือก็ถ้าเกิดเรียกอีกอย่างนึงก็เหมือน ตะกรุดนะครับพระเจ้าห้าพระองค์ผมตีเป็นหลวงปู่ศุขเลยนะ ลึกๆแบบเนี้ยตีหลวงปู่ศุขได้ตีหลวงปู่บุญได้นะครับนี่ แต่เอาจริงๆได้พื้นที่ชัยนาทนะผมตีเป็นปู่ศุขนะครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะครับนี่ ตะกรุดเนื้อตะกั่วกำไลข้อมือนะกำไลข้อมือเนื้อตะกั่ว หลวงปู่ศุขเนี่ยผมดูเป็นหลวงปู่ศุข สวยแล้วกันพี่ FC ไม่แพงด้วยนะ ไม่แพงด้วยออกพื้นที่มาได้มาก็เอามาแบ่งปันให้พี่ FC นะครับ ส่วนอันนี้เป็น สมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับเนื้อท้องระฆังหลังยัน10นะครับวัดช่องแค นะสวยๆเลย ผมว่าดูง่ายนะพี่ FC ท่านไหน ชอบนะผมแบ่งปันให้ นี่ สวยคมนะครับผมบอกเลยว่าสวยคมแล้วดูง่ายด้วยนะ พี่ FC ผมว่าดูง่ายราคาจับต้องได้นะครับแบ่งปันให้บูชา ส่วนอันนี้ก็เป็นสมเด็จงาแกะหลวงพ่อกวยนะครับ มีพี่ FC หลายท่านนะต่อผมมา 2,000 2,500 นะครับ ผมบอกเลยว่าหลวงพ่อกวยนะพี่ ราคาหลักพันเนี่ยผมแบ่งให้ได้นะครับแต่ไม่ใช่ราคาที่ผมบูชามาผมบูชามาก็ 2,000 กว่าแล้วพี่ FC เกือบ 3,000 แล้ว นะครับผมบูชามาเกือบ 3,000 แล้ว ผมแบ่งปันให้นะเอาราคาเดียวเลยเอา 3,500 แล้วกันนะนี่ ดูง่าย ดูง่ายนะครับส่วนนี้เป็นสิงห์พ่อเดิมนะครับสิงห์พ่อเดิมสามขวัญปากเจาะนะเป็นงาแกะ นะสิงห์สามขวัญปากเจาะงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวยๆเลยนะ แบ่งปันให้ในราคาที่พี่ FC เคยบูชากันแล้วกัน ทักมาได้นะครับส่วนนี้เป็นคชสิงห์หลวงพ่อเฮงวัดเขาดิงนะครับเป็นงาแกะเหมือนกัน นะ เป็นงาแกะคชสิงห์หลวงพ่อเฮงเขาดินนะครับสวยๆ นะครับขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้นะ นี่ เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เลี่ยมกรอบโบราณมาเลยเปิดหน้าเปิดหลังนะ เลี่ยมกรอบโบราณเปิดหน้าเปิดหลังเหรียญสวยกริบนะครับ นี่ ราคาผมบอกเลยว่าไม่แพงจับต้องได้ผมแบ่งให้ นี่สมเด็จแม่ชีนะครับบุญเรือนนะ สวยๆเลยเลี่ยมกรอบโบราณมาเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะ PPFC ดูง่ายด้วยนะครับ พระดูง่ายด้วยนะครับนี่ราคาจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้ แล้วก็มีเหรียญ <coughs> พระเจ้าตากสินนะเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเคยเลี่ยมทองมานะครับ เนื้อเปียกเนื้อทองแดงเปียกทอง นะเนื้อทองแดงเปียกทองนะครับนี่ สวยๆเลย เหรียญดูง่ายอยู่ PPFC ท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ บัว5เม็ดนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อชินหรือพื้นที่เรียกกันหน้านกฮูกหลวงปู่ศุขนะฮะ นี่ เนื้อชินปิดทองด้านหลังนะสวยกิ๊บเลย ข้างในเลี่ยมกรอบโบราณไว้นะครับ ข้างในเลี่ยมกรอบโบราณไว้นี่ สวยๆเลยแล้วก็เลี่ยมกรอบเงินด้านนอกนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพระขุนแผนขี่หงพายหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ สวยๆเลยพระ ดูง่ายเหมือนกันนะฮะ PPFC ราคาไม่แพงเราจับต้องนะผมบอกเลยว่าจับต้องได้แล้วราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับ นี่เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินนะครับ ไม่อยากเอามาลงเลย กลัวมีดราม่านะครับ นะกลัวมีดราม่าผมพูดเลยเหรียญเนื้อเงินด้วย เหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงินด้วยนะครับจะมีดราม่าอีกไหมใน EP เนี้ย นะครับนี่ จะมีดราม่าไหม EP นี้ไม่รู้นะ จะมีดราม่าไหมเพราะว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะครับแล้วราคาเนี่ยผมแบ่งปันแน่นอน ผมแบ่งปันแน่นอนนึกแล้วก็จะขำ นะพอผมลงไปปุ๊บเนี่ยต้องมีแน่นอน นะครับเหรียญเนื้อเงินหลวงปู่บุญนะครับนี่ เจ้าสัว นะเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อเงิน รุ่นแรกด้วยนะครับนี่ รุ่นแรกด้วย รุ่นแรกด้วยเนื้อเงินเลี่ยมเงินแล้วก็ราคาแล้วผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวจะมีมาคอมเมนต์ แบบว่าพวกว่างๆที่มาคอมเมนต์แซวผมอะไรเนี่ยผมไม่บอกราคาแล้วกันพี่ FC ท่านไหนชอบแคปรูปทักมาหลังบ้านได้เลยนะครับ นี่บ้านเขียวผมช่องทางการติดต่อทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้เป็นเขี้ยวเสือพ่อปานเลี่ยมเงินนะครับนี่ เขี้ยวเสือพ่อปานอ้าปากนะครับเลี่ยมเงิน นี่นะครับ สวยๆเลยนะตัวนี้ เลี่ยมเงินตัวก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยๆนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่นะสูงประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วประมาณนิ้วหนึ่งแล้วกันสูงประมาณนิ้วหนึ่ง นะเสือพ่อปานสวยๆเลยเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะพี่ FC ท่านไหนชอบทักมานะครับ แล้วก็มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะครับนี่ เต็มเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกสังกะสีเต็มเขี้ยวสวยๆเลยนะพี่ FC สวยจริง เก่าด้วยนะ เก่าด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะ ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับ เขี้ยวสวยสมบูรณ์มากนะครับนี่ นะถ้าเก่ากว่านี้ก็จะแพงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยสมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ลองทักกันเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกๆท่านตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนพี่ FC ที่ปิดบูชาพระเครื่องและเครื่องรางไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้วันจันทร์นะครับเพราะว่าไปรษณีย์เปิดทำการนะ พอดีศุกร์เสาร์เนี่ยผมติดงานประกวดจริงๆวันนี้ผมต้องไปด้วยซ้ำนะครับ นะจริงๆต้องไปด้วยซ้ำไปย้ำนะครับเพราะว่าผมไปส่งมาแล้วก็กลับมาบ้านก่อนนะครับไปส่งมาแล้วกลับมาบ้านก็ประสบความสำเร็จนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ลองทักกันเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งให้เรียบร้อยแล้ว3ช่องทางนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ EP นี้ผมก็มีของสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ FC เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ได้พระเครื่องและเครื่องรางมาเยอะพอสมควรนะ ได้พระเครื่องและเครื่องรางมาเยอะพอสมควรไม่ได้หายไปไหนนะครับเดี๋ยวเอามาลงให้ในวันพรุ่งนี้อีกนะครับก็ฝากถึงพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับเข้ามาฟังแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจไว้นะครับเพื่อจะได้เปิดการมองเห็น ใน EP ต่อๆไปนะครับ EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ